Just weer daar.
กินไม่เลิกลานะคะ อันนี้รอบค่ำแล้ว
เอ๊ะลองชิมอันนี้ด้วย
กินเค้กกันเหรอ
ใช่
อืม
อือฮะใครตัดเค้กให้
มาชิม
ฝรั่งน้อยบริการหลานเหรอ น้องขึ้นน้องขึ้นตัดเค้กให้หลานน่ะ
เอาไปบ้า
อืม
รอบดึกนะคะอ่า นี่
อืม
อือฮึอร่อยไหมครับปวิน
อร่อย
อร่อยครับ ขอบคุณหรือยัง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณใคร
ถ้าเกิดมาชิมเต็ม
ขอบคุณมักซิม แล้วเรียกมักซิมได้ยังไง ขอบคุณน้องแค่มักซิม
มาเกินน้องคนมา
Hij weet niet wat onkel is, hè?
<laughs> น้ามักซิมน้าไออ่าน้าหลาน นะ
Maar hij weet ook niet wat na betekent.
อืม พูดไทยดิ
Maar ไม่รู้นาอะไร
อ่าก็รู้นะ
ถ้าพูดมาถ้าพูดมักซิก็จบละ
โอ้โห พูดมักซิมก็จบแล้วอยู่เป็นฝรั่งไปป้า อยู่ต้องเรียกน้านะอย่าด่า
เออมันกินมันเอาเยอะๆ
โอเค เด็กๆกินเค้กแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่มารับสองทุ่มยายจ๋ายายจะหนีขึ้นไปข้างบนแล้วนะเหนื่อยแล้วลูกหลานเนี่ย จะหนีไปแล้วไว้กับโอป้าอุ้ยสนั่นหวั่นไหวพี่น้องเอ้ย
นะ แล้วก็เอากันหมด
ทุ่มกว่าแล้ว
ต่อ
อะไรได้ดายาดา
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บายปวิน
บ๊ายบาย Ja, da.
เอ้ย